อ่าในคลิปนี้ก็จะมาสอน อาวิธีการจัดการสกุลเงินพิเศษ แล้วก็จัดการสินค้าสกุลเงินพิเศษนะครับ แล้วก็วิธีเพิ่มอายอดเงินสกุลเงินพิเศษให้กับลูกค้านะครับอ่ะเรามาในส่วนของข้อของจัดการสกุลเงินก็คือเพิ่มสกุลเงินพิเศษบนเว็บเรานั่นเองนะครับ ก็อ่าพอมาตรงนี้เรากดจัดการสกุลเงินนะครับอ่ะ อันแรกมันจะให้ใส่ไอคอนก็คือไอคอนของสกุลเงินเรา อยากได้เป็นไอคอนอะไร มันก็จะมีเว็บอ่าเราก็จะมีเว็บแนะนำนะครับ ก็จะตรงนี้ สามารถคลิกเข้าไปได้อ่า คลิกมานะครับก็ให้ทำการเลือกหาไอคอนที่เราอยากได้เนาะก็ ผมอยากเลือกเป็นอันนี้แล้วกัน พิมพ์ค้นหาได้นะครับ ค้นหาเป็น keyword อ่าที่เราอยากได้นะผมขอเลือกเป็นนี้กันเนาะอ่าพอเข้ามาอย่างนี้ครับให้ทำการคลิกตรงนี้ แค่คลิกนะครับ มันก็จะ Copy ให้เราแล้ว ไม่ต้องไปคลุมดำหรือว่าคัดลอกอะไรนะครับ คลิกเฉยๆนะครับอ่าพอคลิกเสร็จเรามาวางตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้อ่าผมก็จะตั้งเป็น coin แล้วกันอ่ะ coin C O N อ่า coin ก็คือเป็นชื่อสกุลเงิน coin นะครับ ก็กดเพิ่มสกุลเงินไปนะครับอ่ามันก็จะขึ้นมาแล้วเห็นไหมไอคอนเมื่อกี้ที่เราเลือกตรงนี้ก็จะขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้ที่เป็นชื่อสกุลเงินก็คือ coin ถ้าใครอยากเพิ่มอ่าใครที่มีสกุลเงินหลายตัว หรือว่าสกุลเงินหลายตัวก็สามารถเพิ่ม add เพิ่มได้เนาะ อ่าต่อไปสกุลเงินพิเศษใช้ทำอะไร สกุลสกุลเงินพิเศษก็คือใช้ซื้อสินค้าพิเศษบนเว็บเรานั่นเองอ่าก็จะมีในส่วนของจัดการสินค้าพิเศษตรงนี้นะครับอ่ะ ก็พอกดเข้ามาก็จะเด้งขึ้นมาประมาณนี้ ก็จะเป็นหน้าตาคล้ายอ่าเหมือนเพิ่มสินค้าทั่วไปเลยนะครับ แต่ว่าที่มันเพิ่มพิเศษขึ้นมารูปแบบคือรูปแบบราคานะครับ เวลาเราเพิ่มสินค้าก็ให้เราทำการเลือกเป็น coin นะครับ แล้วก็ราคา coin ราคาสินค้าที่เป็น แบบชนิด coin เนาะก็กดตรงนี้ใส่ราคาไปได้นะครับ กดเหมือนกันเลยอันนี้ก็เป็นลิงก์รูปภาพชื่อสินค้านะครับ รายละเอียด เหมือนเพิ่มสินค้าทั่วไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมไม่ได้เพิ่มให้ดูเนาะมันเหมือนสินค้าทั่วไปอ่ะผมเคยสอนไปแล้ว ก็ทำเหมือนกันเลย แค่เอ่อมาเปลี่ยนตรงนี้เป็น coin หรือว่าสกุลเงินที่คุณเพิ่มที่เจ้าของเว็บเพิ่มเลย ก็ตรงนี้จะเป็นราคานะครับ ส่วนนี้ก็เหมือนกันเลยราคาอ่าส่วนลดเปอร์เซ็นต์นู่นนี่นั่นนะครับ อ่าหลังจากเราเพิ่มสินค้า นู่นนั่นเสร็จนะครับ ต่อไป อ่าก็จะมีถามว่าแล้วว่า coin อย่างนี้อ่าลูกค้าบนเว็บเราจะสามารถหาได้ยังไงอ่าหาได้จากการ อ่าเติมเงิน ก็คือเติมเงินยิ่งเติมเงินบนเว็บเราบ่อยนะครับ หรือว่าเติมเงินเยอะก็จะได้ coin เยอะ วิธีสองคืออาจจะจัดกิจกรรมบน หน้าเพจหรือว่า Discord แล้วก็มาทำการ add coin พิเศษให้ลูกค้านั่นเองนะครับอ่ะ ต่อไปก็จะเป็นพาไปดูเนาะว่าเวลาเติมเงินแล้วมันจะมาอย่างไงอ้าวพอเรามากดหน้าเติมเงินนะครับไปที่อันแรกเลย อันแรกซองอั่งเปาอ่ามันก็จะมีอ่าช่องก็คือช่องจำนวนแต้มนะครับ ก็แต้มพิเศษนั่นเอง ก็คือแต้มที่เราสร้างเมื่อกี้นั่นแหละ ก็ตอนนี้ผมตั้งเป็นสิบเนาะแล้วก็ชนิดแต้มผมก็เลือกเป็น coin อ่า coin ก็คือที่ผมสร้างเมื่อกี้นะชื่อชนิดแต้มพิเศษว่า coin อันนี้ก็จะเป็น นับต่อครั้งหรือว่านับต่อบาทนะครับ นับต่อครั้งก็คือถ้าเราตั้งเป็น สิบ ครั้งไอ้สิบ สิบ แต้มนะครับ นับต่อครั้งก็คือการเติมเงิน หนึ่ง ครั้งเราจะได้ สิบ แต้มตรงนี้ หรือถ้าเราเอาเป็นนับต่อบาทนะครับ ก็คือเราเติมมา สิบ บาทนะครับ เราก็จะได้ บาทละ สิบ แต้ม สิบ บาทก็คือ หนึ่งร้อย แต้มนั่นเองนะครับ ก็เลือกได้เนาะมี สอง อัน แล้วก็กดบันทึกไป ที่เหลือก็เหมือนกันนะครับ แนบสลิปเหมือนกันเลย ตั้งเหมือนกัน ถ้าเราอยาก ตั้งตรงนี้เนาะก็เลือกเหมือนกันเลย พร้อมเพย์ก็ตั้งเหมือนกันนะครับอ่า ก็ มีประมาณนี้สำหรับวิธีการตั้งค่าให้ลูกค้าได้เงินชนิดสกุลพิเศษเนาะต่อไปถ้าเราต้องการ add แต้มพิเศษให้ดู user บนเว็บเราทำไง ก็ให้ทำการมากดที่ตรงนี้เลยรายชื่อสมาชิกอ่ะ กดที่รายชื่อสมาชิกตรงนี้ครับก็จะโชว์รายชื่อสมาชิกบนเว็บเรามาเนาะก็ให้ทำการขอ user ของลูกค้าเว็บเรามา เช่นอ่ะผมพิมพ์ค้นหาแอดมิน อ่าผมต้องการเพิ่ม อ่าสกุลเงินพิเศษให้ตัวเอง เราก็พิมพ์ค้นหาอ่ะเราเจอแล้วสมมติ user ผม user นี้ก็ทำการกดไปที่แต้มพิเศษนะครับ อ่ามันก็จะมีอยู่สี่ช่องอ่ะให้เรามาสนใจตรงที่ว่าชื่อ coin ตรงนี้แล้วกันอ่า coin ตรงนี้นะครับ ก็ให้เราทำการ เพิ่ม เพิ่ม coin เข้าไป ที่แต้มพิเศษก็คือ coin ของเราเองเนาะก็สมมติ add ไปหนึ่งร้อยแล้วกัน ตรงนี้คงเหลือก็ตั้งเป็นหนึ่งร้อยก็ได้นะตั้งเป็นหนึ่งร้อยแล้วกดบันทึกไป อ่าพอเรากดบันทึกเสร็จนะครับ ก็ทำการคลิกตรงนี้ อ่าเห็นไหมแต้มเราก็จะมีหนึ่งร้อย coin ก็มีประมาณนี้สำหรับวิธีการ จัดการสกุลเงินพิเศษนะครับ จัดการสินค้า ซื้ออสินค้าสกุลเงินพิเศษ แล้วก็วิธีการ add เงินให้ user บนเว็บเรานะครับ ก็ถ้าใครไม่เข้าใจก็สามารถ เปิด ticket เข้ามาสอบถาม Discord ได้เลยนะครับ ก็จะมีแอดมินพร้อมตอบ ยี่สิบสี่ แทบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ถ้า ถ้าไม่ได้ตอบก็คือแอดมินสลบเนาะ <laughs> แต่ว่าปกติก็ตอบเร็วอยู่นั่นแหละ ก็หลังเที่ยงคืนตีหนึ่งไปก็อาจจะตอบช้าบ้างนะครับ ก็คือเวลาพักผ่อนคนเราเนาะ ก็ มีประมาณนี้ครับ ใครที่ไม่เข้าใจก็อย่าลืมกด ticket เข้ามาสอบถามกันได้เลยเนาะ